เปิดบ้านสดใส รุ่งโพธิ์ทอง จำเพลงตัวเองไม่ได้ในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี นักร้องดังรุ่นใหญ่เจ้าของวงการลูกทุ่งอย่างสดใสรุ่งโพธิ์ทอง เจ้าของเพลงดัง รักน้องพร ได้มาเปิดใจผ่านทางรายการ ถึงประเด็นที่ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นหนี้หลายล้าน พร้อมเผยเหตุการณ์เครียดขั้นสุดจนคิดอยากจะบวชตลอดชีวิต คุณอาเคยมีวงดนตรีแล้วดังด้วย แต่ทำไมถึงยุบ ก็วงการบันเทิงลูกทุ่งเราเวลาไปประกวดร้องก็ตามบันทึกเสียง มีชื่อเสียง ความหวังอย่างเดียวก็คือมีชื่อเสียง สมัยก่อนไม่มีหรอกที่วงแบ็กอัพไปตั้งแล้วนักร้องไปคนเดียว ไปขึ้นเครื่องแล้วกลับ อย่างรุ่นอา อาต้องเลี้ยงดูชาวคณะด้วยเกือบร้อยชีวิต งานมีทุกวัน งานจ้างก็มี งานเสียงก็มี ช่วงนั้นก็เลยคิดว่าเมื่อเรามีโอกาสบันทึกเสียง คนเริ่มรู้จักแล้วก็ต้องมีวงดนตรี งานเยอะขนาดนี้ทุกคนก็มองว่าต้องมีเงินเยอะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าคุณอาเคยเป็นหนี้เป็นสินด้วย นั่นแหละคือการทำวงสมัยนั้น ทำวงเราต้องรับผิดชอบทุกอย่างเลย เราก็พยายามหารายได้ให้ทีม ไองานที่ได้เงินก็ค่อยยังชั่ว งานไม่ได้เงินเราก็ต้องรับภาระไป ปรากฏว่าพอเล่นไม่ได้ปั๊บเราก็เลยติดแล้วค่ารถเช่าไป ค่าเครื่องเสียงเช่าไป เบี้ยเลี้ยงแดนเซอร์ ทำอยู่อย่างนั้นเป็นหนี้เป็นสินอยู่หลายปีนะ จะเป็นหลัก สองถึงสาม ล้าน เห็นว่าอยากจะหนีบวชด้วยหรอ ก็คือหลังจากที่ตระเวนแล้วรู้สึกว่าศรัทธาของคนน้อยลง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ไปแสดงภาคอีสาน ไปอยู่เจ็ดวัน ตกเย็นก็ล้อมรั้วอย่างดีตั้งเวทีเปิดเครื่องเสียง พอสามทุ่มเก็บเงินได้ สองพัน เราก็ต้องประกาศคืนเงิน เพราะว่า สองพัน มันทำอะไรไม่ได้ ลงไปปุ๊บค่าเบี้ยเลี้ยงรุ่นน้องก็ไม่พอแล้ว เป็นอยู่อย่างนี้ สามสี่ วัน พอทำท่าจะดีหน่อย ฟ้ามาฝนตก เก็บของ เป็นหนี้เขาจนกระทั่งพอออกรถจากงานก็ประกาศ ผมไม่มีความสามารถจะนำพาชาวคณะ จำเป็นต้องยุบวง ใครไม่มีที่ไปเดี๋ยวผมจะไปฝากให้ หลังจากนั้นก็กลับมาทำผลงานเพลงก็โด่งดังแล้วก็เปรี้ยงมาก ค่าตัวเป็นสิบล้านจริงไหม ก็อย่าไปคุยอย่างนั้น สรรพากรมองหน้าอยู่ เขาเรียกว่าเพลงช่วยชีวิต ลูกทุ่งถ้าไม่มีผลงานออกมาเลยเป็นสิบปีคือตายแล้ว ตอนนั้นอาหยุดวงเสร็จกลับไปบ้าน ตลกชวนมาเล่น ศรเพชรเขามาถึงเขาก็เอาเนื้อเพลงให้ ชื่อเพลงรักน้องพร ซึ่งทั้งวันมันก็ร้องไม่ได้ จนฝ่ายควบคุมลูกทุ่งร้องให้ผมไปร้อง ปัจจุบันคือความจำไม่ค่อยดี ลูกชายต้องเคียงข้างตลอด